เดินทางมาถึงสวนสุดท้ายแล้วครับ นี่ ถึงสวนสุดท้ายแล้ว เหลืออีก 1 ไร่ครับ เหลืออีกไร่หนึ่งครับ สวนสุดท้าย สวนนี้สิยกให้ลูกๆหลานๆเลยครับ ขายได้เท่าใดยกให้หมดเลยนะครับ ยกให้หมดเลย ถือว่าให้ค่าแฮงครับ ค่าแฮง ก็ถือว่าเป็นสวนหินแห่ครับ มาเบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อครับนี่ ถือว่าหัวงามอยู่นะครับ หัวงามใช้ได้อยู่นะครับ ตอนแรกว่ามันสิบ่เป็นหัวให้นะครับ หินแห่นะครับ ถือว่ามันมักอยู่นะครับ นี่ นี่แหละครับ มา ทีมงานครอบครัวคือเก่าครับ นี่กำลังซอยกันนะครับ เพิ่นดีใจหลายเด้อครับ เพราะว่าหัวมันมีแต่หัวงามๆ ปีกายก็ได้ผู้ละหลายพันอยู่ตัว ปีนี้ก็ที่ขึ้นสิมานอีกนะครับ นี่ครับนี่ เอาครึ่งหนึ่งก่อนครับ เอาครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็จังสิหม่องนี้แล้วนะครับ จังสิตามไปฝั่งพุ้นนะครับ นี่ เบิ่งนะครับว่าสิได้จักบาทของเด็กน้อยนะครับ พ้อกันใหม่ครับ